ลินตัน channel
อ่ะสวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราจะมาทำความสะอาด
นี่ปลานะ
ถูกกัน เราจะมา
น้องตุ๊ดตู
อันนี้ปลานะ
่ อันนี้เป็นอาหารปลาเป็นปลาแห้งค่ะ
จะชี้โทรศัพท์ใหม่
อะไร
น้องลินน้องตันทำอะไรครับวันนี้
พี่ตันชี้โทรศัพท์ใหม่แล้วนะ
ครับ พี่ตันดูนี่สิอันนี้เป็นขี้เลื่อยเราจะเปลี่ยนขี้เลื่อยให้กับตุ๊ด
ชี้เลื่อย
ปลาเหมือนกัน
ตู่
ให้กับตุ๊ดตู่
เลย
ใช
ปลาเล็กกั่บปลาตัว ใหญ่
<laughs> ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอาหารประจำของตุ๊ดตู่
ดูสิตุ๊ตู่มันกำลัง ตุ๊ตู่มันกำลังปีนอยู่
บ้านของตุ๊ดตู่เนี่ยตรงนี้จะเปิดได้นะข้างบนจะเปิดได้ลองเปิดสิ
ข้างบนจะเปิดได้
เปิดข้างบนสิ อ่าเปิดตรงนี้ส่วนข้างในก็จะมีบ้านของตุ๊ดตู่
อุ้ยมันปีนมันปีน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ปีนปีน ดูสิมันปีนได้
ฮัลโหล
แล้วก็
มันปีนขึ้นมา
ตรงนี้ก็จะเปิดได้อันดับแรกเราจะทำความสะอาดก็คือเราจะเอา
ฮัลโหล
ว่าจะ
ขี้เลื่อยทั้งหมดเนี่ย
ว่าจะว่าจะออกมา ออกมาได้
เฮ้
<laughs> ไม่เป็นไรเราก็เอามือไปลองไง
ตอบไม่ได้ แค่นี้เอง
เราก็เล่นกับมันได้เราจะให้ดูตุ๊ดตู่ใกล้ๆเดี๋ยวป้าทำเอง
จะเปิดเองอ่ะ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยตุ๊ดตู่ใกล้ๆจะเป็นอย่างนี้นะครับ อย่าพึ่งโว้ย
ว่าไทเดอร์
ใช่ตุ๊ดตู่อยากออกมาเดี๋ยวมันจะวิ่งออกไปข้างนอกเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะ
นั่นแหละจะวิ่งออกมา
แต่เป็นเวลาตุ๊ตู
ทำความสะอาดกรงให้ตุ๊ดตู่กัน
เดี๋ยวเราจะ
อันดับแรกอันดับแรกเราต้องเอาอันนี้ออกมาก่อนเนี่ยอันนี้ก็คือขี้ไอ
ขี
ทำความสะอาด
่
อันนี้มันจะเป็นทรายพี่ตันทำให้ทรายทำความสะอาด เดี๋ยวนะ นี่นะครับทุกคนเราได้เท ทรายของหนูออกแล้วก็คือที่อาบน้ำของหนู
ฮัลโหล
เดี๋ยวป้าจะให้พี่พี่ลินเนี่ย เททรายใส่ตรงนี้ได้ไหม
จะเทนะ
ตอนนี้ตุ๊ตู่วิ่งอยู่นะครับทุกคนดูสิ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ดูสิตอนนี้ตุ๊ตู่วิ่งอยู่โอ้ย ตอนนี้กรงล้อตุ๊ตู่มันสกปรกมากเราต้อง
อ่านี่ได้แล้ว
ทำความสะอาดให้ตุ๊ตู่ตอนนี้เฮ้ยดูตุ๊ตู่มันวิ่งสิ
อันนี้ มาดูดิ
อุ้ยมันชอบวิ่งมันชอบ
ป้า
นึกว่าจะปีนขึ้นบ้านครับ ว้าเสร็จแล้วไหน สะอาดขาวไหม นี่สะอาดเลยเอาเทอีกนิดนึงได้ไหม
อ่ามา
เทอีกนิดนึง
นี่นะ
พอโอ้เยอะมาก โอเคค่ะโอเค ลำดับต่อไปเราจะทำอะไรรู้ไหม
ไม่รู้
เราจะเปลี่ยนอาหาร อาหารตุ๊ตู่ไม่ค่อยกินเลยอ่ะ
เอาปลาก่อนเอาปลาก่อน
อุ้ยมันกินน้ำเยอะมากสงสัยอากาศร้อนเนี่ยอันนี้เป็นน้ำพี่ลินรู้ไหมว่าทำไมน้ำมันถึงเป็นแบบนี้
ปลาใครจับอ่ะใครจับอ่ะมันร้อนตัวมันร้อนมากเลยอ่ะ
หืม ใช่โอเคตอนนี้ไม่ลินเอา เอาปลาให้กี่ตัวแล้วเนี่ยให้เยอะๆเลยสัก
วันนี้มันจะพยายาม
สักสี่ห้าตัว อ่ะพี่ลินเพิ่มอีกนิดนึง ลินเพิ่มอีกนิดนึงโอเคค่ะ
ไม่ใส่
พอแล้วแล้วต่อไปอันนี้ หยิบอันนี้ใส่นิดนึง อันนี้จะเป็นพวกธัญพืชอ่ะพี่ลิจานนท์
จะเอา
พี่ลินครับหยิบฝั่งกับพี่ตันใส่
ต้องเอาช้อนเหรอ
ไม่ครับมือค่อยๆหยิบนิดนึงไม่ต้องเยอะขนาดนั้นนิดเดียวเพราะเดี๋ยวต้องให้มันบ่อยมาก โอเคอ่ะตาพี่ลิน ฮึบ อื
นี่ข้าวโพดมีข้าวโพด
ม โอเค
เขาพ่อจะเดิน
ต่อไปเราจะเปลี่ยนขี้เลื่อย เราต้องเอาขี้เลื่อยทิ้งก่อน เข้าใจไหม
เปิดนะ
ใช่ หลังคาเปิดปิดได้ไหนดูซิ เปิดซิ
จะมีจะมีต้นไม้ด้วย
โอ้ นี่ไงต้นไม้ <laughs> บ้านตุ๊ตู่เป็นสองชั้น ชั้นข้างล่างก็เล่นได้ อันนี้เขาดำๆนี่คือขี้ตุ๊ตู่ ไม่ได้เห็นขี้ตุ๊ตู่ไหม
ไหน
สีดำๆนี่ไงเนี่ย ดำๆเนี่ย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 สีดำๆ
แหวะ
<laughs> อันนี้ก็จะตุ๊ตู่เปิดแล้ว
โอ้ยกิมกินเท้าหนู
ตุ๊ตู่เขาจะเดินไปหามิลินแล้วหรือเปล่า ไหนตุ๊ตู่กินน้ำโชว์สิ กินน้ำโชว์เร็ว
กินน้ำโชว์ดิว
กินน้ำโชว์เร็ว อืม อาบน้ำตุ๊ตู่อาบน้ำเร็ว
อาบน้ำเข้าไปเลย กินน้ำไหม
<laughs> ตุ๊ตู่กินน้ำนี่ไง
ตุ๊ตุ๊จะกินน้ำดิ
ตุ๊ตู่กินน้ำ เอ้า ตุ๊ตู่ไปกินน้ำโชว์เลย
ไม่กิน
<laughs> ตอนนี้มันเข้าไปที่บ้านแล้ว ไหนไม่ได้ลองเปิดหลังคาบ้านตุ๊ตู่สิ ป้ามองไม่เห็น ไหน ตาเอ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ตุ๊ตู่ก็ขุดอยู่นะ ขุดอะไรเนี่ย
สุดท้าย
ขุดขี้เลื่อย
คือขี้เลื่อย
ใช่
คือขี้เลื่อย
นี่โอ้ กระเด็นเลย <laughs>
กระเด็นหมดเลย กระเด็น
โอ้กระเด็นออกหมดแล้ว
ตุ๊ตู แม่อย่าปิดอย่าปิด
<laughs> เฮ้ย เอา ปิดทำไมเปิดสิ
ฮัลโหลก็หนูมองไม่เห็นอ่ะ
หรอ หนูเปิดสิลูก หนูจะได้มองเห็นไง
ไม่มันกระเด็นใส่ตรงนี้อ่ะ
ไหนลองจับตุ๊ตู่ที่อุ้ม
มันกระเด็นใส่ตรงนี้อ่ะ
ไหนอุ้มตุ๊ตู่สิ
เอ๊ะ
เอ้า
ก็จะมันเข้าไปอ่ะ
เหรอ
เข้าไปแล้วก็เดินบันไดอุ้ย
อืม
มันไม่กิน
ไปไหนแล้วคะ
มันเดินบันไดอ่ะ
มิลินรู้ไหมว่านี่ตัวผู้หรือตัวเมียผู้หญิงหรือผู้ชาย ตุ๊ตู่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิง
ใช่ เก่งมาก ตุ๊ตู่เป็นผู้หญิง ตุ๊ตู่อายุกี่เดือนแล้วไม่รู้จำไม่ได้เลยเนี่ย
ฮัลโหล ฮัลโหล
ไหนไปไหนแล้ว
ฮัลโหล ว่าขุดดิน
อ๋อ ขุด ขุดขี้เลื่อย ไม่ใช่ขุดดิน โอเคครับทุกคน
ฮัลโหล
สำหรับวันนี้เราก็เปลี่ยน
จะตุยอยู่ตรงนี้
ขี้เลื่อยให้ตุ๊ตู่ แล้วก็
แม่
เปลี่ยนทรายให้ตุ๊ตู่ ทรายอาบน้ำ
ป้าเกะให้ดูหน่อย
ได้ครับ แล้วก็เปลี่ยนอาหารให้เปลี่ยนน้ำให้ใหม่ด้วย เย่สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ น้องลีน น้องตาล บ๊ายบาย ปิดบ้านแล้ว ปิดบ้านให้ตุ๊ตู่หน่อยเร็ว ฮึบ ล็อกบ้าน เดี๋ยวตุ๊ตู่ออกมา
แล้วทำไมจะกระเทศ
ฝากกดติดตามด้วยนะ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ ลินตันชาแนล